โรงเรียนนำร่องทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือ 4 ประเภท ให้มีความทันสมัย โดยใช้กระบวนการ Active Learning โรงเรียนอพป.คลองน้ำใส เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียน 231 คน ข้าราชการครู 14 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน และลูกจ้างประจำ ตำแหน่งช่างไฟฟ้า 1 คน โรงเรียนจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ให้โอกาสทางการศึกษา พัฒนาคุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่มาตรฐานที่ยั่งยืน สร้างพื้นฐานอาชีพสู่ชุมชน อัตลักษณ์คือ มารยาทดี มีจิตอาสา เอกลักษณ์คือ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม โรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานลูกเสือจังหวัดสระแก้ว ให้เป็นโรงเรียนนำร่องการใช้หลักสูตรลูกเสือ 4 ประเภท ให้มีความทันสมัย โดยได้รับผิดชอบในส่วนของลูกเสือสามัญ
กอง หมู่บริการหมู่ไหนคะยกมือ
ไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
เรียบอาวุธ ถอดหมวก ตามที่ได้นัดหมายนะคะ สัปดาห์ที่แล้วให้นักเรียนเตรียมเชือกมานะคะ ให้ในหมู่ลูกเสือตรวจเชือกสมาชิกกลุ่มของตัวเอง เชิญค่ะ
วันทยาวุธ หมู่หนึ่งพร้อมที่จะรับการตรวจแล้วครับ
ตามที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ไปตรวจพบเชือกหมู่หนึ่งปรากฏว่าครบดีครับ
กองตรง กองแยก
นี่จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมเกมนะคะวันนี้คุณครูก็จะมีเกมเรียกว่าเกมหันหาทิศ เนาะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะภาษาอังกฤษ ถ้าทิศเหนือเราจะใช้สัญลักษณ์ตัว N ซึ่งย่อมาจากคำว่า north นะคะทิศเหนือมาจากคำว่า west ตัวอะไรคะ W เพราะนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของทิศปักอยู่ หาจะมีตัวอะไรบ้างหันไปมองตัวอะไรบ้าง ตัวอะไรคะตรงนู้นตัวอะไร สัมผัสเนาะแล้วก็รู้ความหมายของตัวอักษรต่างๆด้วยใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็กิจกรรมเกมการศึกษาก็จะเป็นประโยชน์สำหรับที่จะเอาไปใช้ในกิจการของลูกเสือนะคะ มังกรสังเกตอะไรอยู่บนซองผงชูรสบ้าง นี่คือหมายอะไรบ้างคะ มีออ่างกับยอยักษ์เหรอมีออ่างกับยอยักษ์รู้ไหมว่าที่มันมีออ่างกับยอยักษ์ มันคือสัญลักษณ์อะไร วันนี้จะมี สัญลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ ที่เป็นเครื่องหมายที่อยู่บนสินค้ามาให้เราดู
ปานกลาง แป๊บนึงเต้ปล่อยเต้ปล่อยก่อน ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย
รู้หรือไม่โลกร้อนเพราะอะไร การขนส่ง การตัดไม้ทำลายป่า โรงงานอุตสาหกรรม
ชั่วโมงจบ อ่ะ เรื่องสั้นวันนี้เรื่องสั้นที่เป็นประโยชน์ครูขอเสนอเรื่องว่า นกเลือกนายค่ะ นกเลือกนายเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมคะเคยได้ฟังไหม ถ้าไม่เคยฟังเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง ครั้งหนึ่งในป่าแห่งหนึ่งพวกนกในป่าทุกตัวกำลังประชุมปรึกษาหารือกัน เพื่อที่จะเลือกหัวหน้านกคนใหม่ เพื่อมาทำหน้าที่ดูแลปกป้อง
ไว้ค่ะ เร็ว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  ตำแหน่งเดิมเมื่อกี้นี้ ลูกเสือนักเรียนไม่คุยกันนะคะ มาถึงปั๊บจัดแถวเลย เราควรจะต้องยืนตรงไหน ระยะห่างระหว่างนายหมู่กับรองนายหมู่ เดี๋ยวเข้ามาข้างหน้าอีกมันห่างไป กองปัญญาวุฒิ เรียบอาวุธ กองเลิก
ของครูวันนี้สอนเรื่องวิชาสิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นในเรื่องของภาวะโลกร้อน ซึ่งปัจจุบันนี้ เรากำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่พอดี ซึ่งครูรับผิดชอบสอนในช่วงชั้นตรีก็คือชั้นป.4 หลักๆเลยภาพรวมนะ ก็จะให้เขาศึกษาว่าภาวะโลกร้อนเกิดจากอะไร เรามีวิธีแก้ไขยังไงบ้างก็คือ จะให้เขาระดมความคิดช่วยกันแต่ละกลุ่มแบ่งกลุ่ม แล้วก็ให้เขา discuss กัน นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วให้ออกมานำเสนอ ข้างหน้าให้เพื่อนในกลุ่มฟัง แล้วส่วนกิจกรรมที่ครูจะให้มาทำคือ ให้เขากลับบ้านไป เลือกต้นไม้หนึ่งชนิดปลูกแล้วอัดวิดีโอส่งให้ครู แล้วครูก็จะแจกแบบบันทึก ให้เขาเพื่อบันทึกการเจริญเติบโตของต้นไม้ของตัวเองในแต่ละสัปดาห์เป็นยังไงบ้าง ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆ
สวัสดีครับครูวรภา
สวัสดีค่ะคุณครูนภา
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสอบถามนะครับ โรงเรียนของเรานำหลักสูตรสี่ประเภทมาใช้มีผลเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ จากการที่เรานำหลักสูตรลูกเสือ4ประเภทมาใช้ใน ลูกเสือสามัญนะคะ ก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงปีที่6ก็พบว่ามีเนื้อหาที่สอดคล้องกับหลักสูตรที่กำหนด แต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาในบางส่วน ในภาคเรียนที่1และภาคเรียนที่2เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนแล้วก็สภาพปัจจุบันของโรงเรียนและก็ความทันสมัย ในยุคปัจจุบันค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับ สวัสดีครับครูวรพัฒน์
สวัสดีค่ะคุณคุณพัฒน์ ขออนุญาตสอบถามนะคะ หลังจากที่ได้นำหลักสูตรลูกเสือสี่ประเภทมาใช้มีเกิดปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ปัญหาโดยรวมเรียกว่าไม่มีนะ แต่อาจจะมีบ้างเล็กน้อย เช่น ระยะเวลาในการสอนเนื้อหาอาจจะไม่ทัน ก็จะแก้ปัญหาโดยการแบ่งเนื้อหาออกไป เป็นครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะ หรือความสามารถของบุคลากร อย่างเช่นตัวครูเองเนี่ยอาจจะไม่เก่งในเรื่องการผูกเงื่อน ก็จะไปขอความรู้ หรือไปขอตัวบุคลากรของ ผู้กำกับสามัญรุ่นใหญ่มาช่วย ก็โดยรวมถือว่าแก้ไขได้ดีไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างเมื่อกี้ไปแอบดูลูกเสือสามัญมา เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะ
ใช่ใช่ เพราะว่าเราก็คิดว่ามีความทันสมัย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เย้
การเข้าร่วมกิจกรรมทางลูกเสือของผู้บริหารและครู มีดังนี้ วันที่ 1-3 กันยายน 2567 นายวสันต์ เผือกพันธ์ ครูผู้รับผิดชอบงานลูกเสือโรงเรียน ได้เข้ารับการอบรมโรงเรียนนำร่องการใช้หลักสูตรลูกเสือ 4 ประเภท ณ ค่ายวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ 8-9 กันยายน 2566 นายอาคม รุนศรีงาม ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ได้เข้ารับการอบรมโรงเรียนนำร่องการใช้หลักสูตรลูกเสือ 4 ประเภท ณ ค่ายวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นายอาคม รุนศรีงาม ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ได้เข้าร่วมงานชุมนุมผู้บังคับบัญชาลูกเสือแห่งชาติ ครั้งที่ 6 อินดาบ้าไทยแลนด์ 2024 โรงเรียนได้มีการทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือฉบับใหม่ เริ่มจากภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยใช้วิธีการทางลูกเสือที่มีการปรับใช้ให้ทันสมัยมากขึ้น เน้นกระบวนการ Active Learning ให้ลูกเสือเนตรนารีมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้มากขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรม ให้เป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบ ช่วยสร้างสรรค์สังคม ให้มีความเจริญก้าวหน้า
วันพะเยา
ความสงบสุข และความมั่นคงของชาติ
นี่ท้องที่ได้รับการตรวจแล้วครับ
จึงต้องปลูกฝังให้มีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ 1. มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตามคำปฏิญาณ กฎ และคติพจน์ของลูกเสือสามัญ 2. มีทักษะการสังเกต จดจำ การใช้มือ การแก้ปัญหา และทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น 3. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย มีความสามัคคี เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเสียสละ บำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ 4. มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ สร้างสรรค์งานฝีมือ สนใจและพัฒนาเรื่องของธรรมชาติ ผลจากการเป็นโรงเรียนนำร่องการใช้หลักสูตรลูกเสือ 10 ประเภท ให้มีความทันสมัย ปรากฏว่า 1. นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 100% 2. โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีการศึกษา 2566 3. โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติ 4. โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดระเบียบแถวลูกเสือและเนตรนารี สามัญรุ่นใหญ่ ระดับจังหวัด 5. นักเรียนเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในรายวิชาลูกเสือเนตรนารีอย่างมีความสุข และบรรลุวัตถุประสงค์ตามผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง